สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel มาดามณัชคนอ่านดวงหรือซิเกิลทาโร่คลิปนี้มาดามจะมาดูผู้ที่เกิดทั้ง 12 ราศีกันนะคะ ประจำเดือนมิถุนายน ปีพุทธศักราช 2564 เรามาถึงชาวราศีมิถุนกันแล้วค่ะ มาดูกันนะคะว่าผู้ที่เกิดราศีมิถุน ผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 15 มิถุนาถึง 15 กรกฎาคมนะคะ มาดูนะคะว่าในเดือนมิถุนายนนี้ ชาวราศีนี้ชีวิตโดยรวมการงานการเงินความรักสุขภาพโชคลาภจะมีไหม เจ้านายลูกน้องบริวารเพื่อนร่วมงานคิดอย่างไรกับเราศัตรูลับๆศัตรูเปิดเผยจะมีไหม จะมีคดีความหรือมีอุบัติเหตุอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าหากมีจะป้องกันอย่างไร ก่อนอื่นมาดามขอเรียนชี้แจงนะคะว่าเป็นการพยากรณ์แบบรวมๆกว้างๆไม่ได้เฉพาะเจาะจงท่านใดไม่ได้เอาดวงของใครมาตั้งบางครั้งอาจจะมีการคลาดเคลื่อนเกิดขึ้นได้หากไม่ตรงกับท่านใดมาดามขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะสำหรับใครที่เข้ามาแล้วถูกใจในคำพยากรณ์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะสำหรับใครที่เข้ามาใหม่อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนจากมาดามใครสนใจอยากจะเช็คดวงกับมาดามอย่างละเอียดช่องทางการติดต่อเข้าไปที่เพจของมาดามค่ะดูดวงไพ่ยิปซี by มาดามณัชหรือใครสนใจอยากจะเป็นนักพยากรณ์มืออาชีพมาดามเปิดสอนลูกเต๋าออราเคิลออนไลน์อยู่ที่สยามดวงอะคาเดมี่เข้า Google พิมพ์สยามดวงอะคาเดมี่ค้นหามาดามณัชคนอ่านดวงค่าเรียนถูกมากค่ะสามารถเรียนได้ตลอดชีพเอาละค่ะเรามาดูกันนะคะว่าชาวราศีมิถุนในช่วงเดือนนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ เราจะดูกันด้วย ไพ่รวมใจหนามาก นะคะขอสับไพ่ก่อน ไพ่100 กว่าใบกรีดยากสักนิดนึง มันหนาเกินมือมากเลย ค่ะเราจะดูกันแบบจักรราศีนะคะจะดูทั้งหมด12ใบ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 ใบแรก ใบแรกคือ เหยื่อในมือนะคะ ถือไม้เท้ายอดทองตะบองยอดเพชร ใบที่3 <coughs> กงกรรมกงเกวียน ใบที่4เผาพริกกับเกลือ ใบที่5จุดตรวจ ใบที่6ลึง ใบที่7คิดการใหญ่ ใบที่8ล่อตะวัน ใบที่9ใบที่9เงินเป็นใหญ่ ใบที่10หัวร้อน ใบที่11ปิดตาข้างหนึ่ง ใบที่12พระพุทธรูปนะคะ ทีนี้เราก็มาดูว่าชาวราศีมิถุนในช่วงเดือนมิถุนายนเนี้ยบอกได้เลยว่า คุณอาจจะเป็นคนที่อารมณ์รุนแรง โมโหง่าย หรือว่ามีเรื่องมีราวเข้ามา ดังนั้นน่ะเขาบอกเลยว่าอย่าหัวร้อนนะ ให้ทำอะไรเนี่ย ให้เขาเรียกว่า พยายามทำใจให้สงบให้ได้จะดีกว่านะคะ จะมีโชคลาภจากการที่เรียกว่าเราสงบนิ่ง ถ้าเรากระวนกระวายหรือเป็นไปตามที่เขายั่วยุเรา คุณจะกลายเป็นเหยื่อของเขานะคะ จะเหมือนกับลูกไก่ในกำมือเขาเลยแหละ แต่เราไม่ใช่เป็นลูกไก่ในกำมือ ในที่นี้มองว่าใบตัวตนของคุณเนี่ยเป็นลูกไก่ที่ถูกเบ็ดเกี่ยว แล้วมีมือที่ยื่นเข้าไปให้การช่วยเหลือ ดังนั้นนะตัวคุณเองเนี่ยอาจจะเป็นช่วงของการที่ถูกทำร้ายนะคะ ในช่วงเดือนมิถุนายนเนี่ยอาจจะถูกทำร้ายจากสิ่งแวดล้อม จากคนร่วมงาน จากเพื่อนฝูง จากหลายๆด้านที่เข้ามา จากทางธุรกิจของคุณ อาจจะเป็นใครที่ทำธุรกิจอยู่ก็อาจจะเป็นคู่แข่งทางด้านธุรกิจที่จะกำลังคิดทำร้ายคุณอยู่ เพราะฉะนั้นน่ะ ในที่นี้เขาเตือนเลยนะคะว่า อย่าไปสาปแช่งใครนะ ถ้าสาปแช่งใครแล้วเนี่ย มันก็จะกลายเป็นว่ามันไม่ไปพ้นตัวเรา ถึงแม้ว่าการสาปแช่งของคุณเนี่ยจะเป็นไปตามปากที่คุณแช่ง แต่สิ่งที่คุณสาปแช่งเข้าไปเนี่ย มันจะสะท้อนกลับมาหาเรา เพราะฉะนั้นเนี่ยให้เรา ทำใจให้เป็นอุเบกขาจะดีกว่า ทำใจเขาเรียกว่า ทำใจให้ว่าง ทำใจให้สงบ แล้วก็พยายามที่แผ่เมตตาให้กับคนที่คิดร้ายคิดไม่ดีกับเรา แล้วชีวิตเราจะดีขึ้น ให้มองข้ามไอ้สิ่งเลวร้ายเหล่านั้นไป คิดซะว่ามันไม่มีประโยชน์กับชีวิตของเรา แล้วคุณจะดีขึ้นเองนะคะ มาดูเรื่องรายได้ของชาวราศีมิถุนในช่วงเดือนมิถุนายนนี้จะเป็นอย่างไร รายได้ของคุณถือว่ายังเป็นรายได้ที่มั่นคงอยู่ ถึงแม้ในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ อาจที่จะยังไม่ได้เป็นกอบเป็นกำที่ใหญ่โตเท่าไหร่นะแต่ก็เป็นรายได้ที่มั่นคงนะยังมีรายได้ที่ดีเงินไม่ขาดมือมันจึงทำให้คุณเนี่ยมีคนอิจฉาริษยาหมั่นไส้คุณเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องระมัดระวังเลยแหละว่าทำอะไรอย่าพูดอย่าแสดงออกให้คนรู้นะว่าเราเดือดร้อนหรือเราไม่เดือดร้อนแต่เราทำทีเหมือนเราไม่มีจะดีกว่าทีนี้เรามาดูถึงรายจ่ายรายจ่ายเป็นยังไงมันมีเรื่องยั่วยุให้เราต้องจ่ายเงินออกไปอยู่เรื่อยเลยเพราะฉะนั้นรายจ่ายมันมาจากอะไรมันมาจากการหลงผิดก็ได้นะสำหรับชาวราศีมิถุนบางคนต้องดูแลตัวเองดูแลจิตใจตัวเองจากการที่เรียกว่าบางทีเนี่ยอาจจะถูกหลอกง่ายนะคะถูกหลอกง่ายจากการที่จากโลกออนไลน์ก็ได้นะบางคนมีความโลภมากแล้วช่วงนี้บอกได้เลยว่ามิจฉาชีพทั้งโลกออนไลน์เยอะมากสำหรับใครบางคนบางทีมาดามดูเอ้ยไอ้ข่าวอันนี้มันก็ออกเตือนมาอยู่เรื่อยๆแล้วทำไมยังมีคนหลงเชื่อเพราะอย่าได้ไปเริ่มต้นคุยกับเขานะเขามีเทคนิคในการพูดมีเทคนิคในการที่จะโน้มน้าวแล้วมันเหมือนมีของอะนะพอเราไปคุยกับเขาแล้วเนี่ยเราจะคล้อยตามเขาไปโดยไม่รู้ตัวเพราะฉะนั้นชาวราศีมิถุนใครที่รู้ตัวไม่หนักแน่นเรื่องนี้เพียงพอแล้วก็อย่าได้ไปเอ่ยอย่าได้ไปคุยกับใครไม่งั้นคุณจะมีโอกาสถูกหลอกเอาเงินออกจากกระเป๋าคุณไปได้ง่ายๆแล้วคุณก็จะไม่ได้คืนด้วยนะคะ เพราะว่าเขาจะใช้อะไรใช้กิเลสมายั่วคุณด้วยการที่เรียกว่าเอาเงินมาล่ออย่างเช่นเนี่ยเอาเงินมาลงทุนเท่านี้จะได้กำไรเท่านั้นเท่านี้ซึ่งข่าวอันนี้มันมีเยอะมากแล้วผลปรากฏข่าวนี้มีเยอะมากมันก็ยังมีคนที่หลงผิดตรงเนี้ยไปเชื่อจากความโลภของคนได้ด้วยเพราะฉะนั้นระวังนะชาวราศีมิถุนบางคนต้องระมัดระวังตรงนี้ด้วยอย่าเอาความโลภของเราเนี่ยมาทำให้ตัวเรากลายเป็นเสียทรัพย์ที่เรามีอยู่แทนที่เราจะเอาไว้เก็บกิน ใช้สอยไปได้อีกสักระยะหนึ่งเพราะช่วงนี้ภาวะเศรษฐกิจมันไม่ค่อยดีกลายเป็นว่าเราไปถูกเขาหลอกพอเราถูกเขาหลอกจากอะไรจากความโลภของเราเองเราก็ไปสาปแช่งเขาพอเราสาปแช่งเขา เขาเป็นหรือเปล่าเราไม่รู้เรามองไม่เห็นแต่ที่รู้ๆผลกระทบคือมันสะท้อนกลับมาหาเรานะคะนี่มาดูว่าถ้าชาวราศีมิถุนเนี่ยเดือดร้อน ขึ้นมาจะไปพึ่งพาพี่น้องได้ไหม ถ้าชาวราศีมิถุนต้องบอกก่อนเลยนะคะว่า มันขึ้นอยู่กับตัวคุณด้วยคำว่าพี่น้องญาติพี่น้อง ตัวคุณถ้าเคยมีน้ำใจกับญาติพี่น้องมาก่อนเคยเวลาเขาเดือดร้อนหรือว่า มีปัญหาแล้วทักมาหาเราโทรมาหาเราหรือมาพูดคุยกับเราขอความช่วยเหลือจากเราแล้วเรายื่นมือให้ความช่วยเหลืออย่างเต็มอกเต็มใจเวลาที่คุณเดือดร้อนมันก็เหมือนกับสิ่งที่คุณทำไป คือคุณทำแบบไหนกับเขาไป คุณก็จะได้รับแบบนั้น เขาก็จะเต็มอกเต็มใจช่วยเหลือคุณ แต่ถ้าเกิดว่าเวลาเขาเดือดร้อนมา คุณไม่ช่วยเลย คุณยังไปพูดเย้ยหยันเขาอีกอย่างเงี้ย คุณก็จะได้รับสิ่งนั้นตอบแทนกลับมาด้วยเช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะ ญาติพี่น้องขึ้นอยู่กับที่ตัวเรา ไม่ใช่ว่าเขาจะร้ายเลยทีเดียว ลองมองย้อนกลับไปก่อนนะ ว่าก่อนหน้านั้นเราเคยพูดแบบนี้กับเขาไหม ถ้าเราไม่เขาก็จะดีกับเรานะคะ แต่สำหรับใครที่คุณพ่อคุณแม่ยังมีชีวิตอยู่สำหรับชาวราศีมิถุน อยากรู้ว่างั้นเราไปขอความช่วยเหลือจากคุณแม่ได้ไหม ขอความช่วยเหลือจากคุณแม่โอ้บางทีคุณแม่เขาก็กำลังเดือดร้อนอยู่อย่างหนักด้วยเหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นชาวราศีมิถุนเองเนี่ยจะไปขอความช่วยเหลือจากคุณแม่ถ้าจะยากนะคะ ถ้าจะยากอาจที่จะไปพอไปเอ่ยปากปุ๊บนี่อาจจะมีปัญหารุนแรงกันเกิดขึ้น หรืออาจจะใช้คำพูดแรงๆกันเกิดขึ้นได้ จะทำให้ส่งผลทำให้หงุดหงิดโมโหใส่กันซะเปล่าๆนะคะ แต่ถ้าไปเดือดร้อนแล้วไปขอพึ่งคุณพ่อไหมชั่วโมงนี้ต้องบอกเลยนะคะสำหรับชาวราศีมิถุนหาคนพึ่งพายากไปขอพึ่งคุณพ่อก็จะเจออารมณ์เสียใส่มาด้วยภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ คุณพ่ออาจกำลังจะมีปัญหาเรื่องเงิน หรือรายได้เขาอาจจะติดขัดอยู่เช่นเดียวกับเรา เพราะฉะนั้นทางที่ดีที่สุดคือพึ่งพาตัวเราเอง จริงๆแล้วชาวราศีมิถุนเนี่ยแทบจะไม่ค่อยได้เดือดร้อนเท่าไหร่หรอก เพียงแต่ว่ามีคนคอยจ้องทำร้ายคุณซะมากกว่า แต่ในที่นี้ดูแบบเป็นกลางๆสำหรับบางคนที่ลัคนาคุณอาจจะไม่ค่อยดีก็ได้ เพราะเวลาคุณดูราศีแล้วคุณต้องไปดูลัคนาเวลาเกิดด้วยลัคนาของคุณตกอยู่ที่ราศีไหน ถ้ามันดีมันก็ส่งผลพากันดี แต่ถ้ามันไม่ดีแล้วราศีเกิดดี ลัคนาไม่ดีมันก็จะดึงให้เราดีได้ไม่สุดนะคะ ดีไม่สุดแย่ก็แย่ไม่สุดด้วยนะ บอกให้รู้ก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นชาวราศีมิถุนจะพึ่งญาติพี่น้องก็ดูจะเป็นกลางๆแหละ ดูจากการกระทำของเราว่าเราเป็นแบบไหนเราก็ได้แบบนั้น แต่ถ้าจะไปพึ่งคุณพ่อคุณแม่บอกเลยว่าชั่วโมงนี้ไม่ได้แน่นอน คุณพ่อคุณแม่ก็มีปัญหาที่เรื่องเดือดร้อนของเขาอยู่เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นพึ่งคุณพ่อคุณแม่ไม่ได้เลย สำหรับบางคน <coughs> ใครที่มีเงินทุนอยากจะรู้ว่าเพื่อนชวนลงทุนร่วมหุ้นในช่วงเดือนมิถุนายนเนี้ย เพื่อนบอกว่ามาลงทุนกันเถอะมาพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสกันเถอะ จะไปลงทุนด้วยดีไหมนะคะ ในที่นี้เขาบอกเลยว่าเบรกไว้ก่อนเลย หยุดไว้ก่อน นะคะ พิจารณาดูให้ดีๆก่อนว่าที่คุณจะไปลงทุนร่วมหุ้นกับเพื่อนเนี่ย คุณศึกษาดูดีหรือยัง คุณไว้ใจเขาได้หรือเปล่า เดี๋ยวคุณจะมามีปัญหากับเขาในภายภาคหน้านะ เพราะฉะนั้นในที่นี้ไพ่เตือนว่า หยุดไว้ก่อน อย่าเพิ่งไปลงทุนร่วมหุ้นกับใคร ถ้ามีเงินมันร้อนรนนักก็ไปซื้อเป็นอสังหาริมทรัพย์เก็บไว้ หรือไม่ก็ซื้อทองเก็บไว้นะคะ เพราะว่าถ้าลงทุนร่วมหุ้นไปแล้ว คุณอาจจะมีปัญหาที่ต้องมาทะเลาะเบาะแว้งกันถึงขนาดตัดเป็นตัดตายกันที่หลังได้ด้วยนะคะสำหรับใครที่เล่นหุ้นอยากจะรู้ว่า เล่น หุ้นเดือนมิถุนายนเนี้ยของคุณจะเป็นอย่างไร หุ้นเดือนมิถุนายนนี้บอกได้เลยนะว่าหุ้นคุณผันผวนมากเลยนะ มีโอกาสนะที่เรียกว่าอาจจะจับช้อนซื้อหุ้นตัวไหนมันก็ ผิดพลาดไปหมด เพราะฉะนั้น สำหรับชาวราศีมิถุนเนี่ยใครที่เล่นหุ้นอยู่ก็เพลาๆลงหน่อย หรือถ้าอยากจะให้ปลอดภัย แต่สำหรับบางคนเขาอาจจะไม่ค่อยชอบก็คือหุ้นระยะยาว หุ้นระยะยาวมันก็เหมือนการเก็บเงิน เก็บเงินออมอีกแบบนึง แต่เพียงแต่ว่ามันได้ดอกเบี้ยมากกว่าธนาคาร พอถึงปีมันก็ถึงจะได้เงินปันผลที อันนั้นแหละ เป็นการที่เรียกว่าซื้อหุ้นแบบที่เรียกว่าปลอดภัยจริงๆ แต่มันเป็นหุ้นระยะยาว ซึ่งมองว่าชาวราศีมิถุนเป็นคนใจร้อนไม่เอาแน่ เอาเงินไปจมอยู่แบบนี้ เพราะฉะนั้นถ้าจะซื้อหุ้นระยะสั้น ก็บอกได้เลยว่าเปอร์เซ็นต์ของการที่จะเสี่ยงกับการขาดทุนมีเยอะมากนะ ในช่วงเดือนมิถุนายนนี้สำหรับชาวราศีมิถุนนะคะ มาดูถึงเรื่อง การสำหรับคนที่ทำงานกันบ้างดีกว่านะคะว่า ตัวคุณจุดอ่อนของคุณหรือว่าเพื่อนฝูงมองคุณว่าคุณเป็นคนอย่างไร แล้วเพื่อนร่วมงานของคุณเป็นคนยังไง เจ้านายของคุณเป็นคนอย่างไรนะคะ ในที่นี้ชาวราศีมิถุนเองเนี่ยนะคะเขามองว่าคุณเป็นคนที่ จิตใจดีนะคะ แล้วคุณก็มีโชคลาภอยู่เรื่อยๆ โชคลาภในที่นี้หมายถึงว่าโชคลาภเกี่ยวกับเรื่องการงานนะ คุณอาจจะได้รับการอุปถัมภ์ช่วยเหลือ จากเจ้านายหรือจากหัวหน้างานที่มีตำแหน่งเหนือคุณเนี่ย แต่ต้องเป็น ส่วนใหญ่แล้วจะคนที่จะคอยช่วยเหลือเกื้อกูลเกื้อหนุนคนคุณได้ จะต้องเป็นคนที่เป็นผู้ชายนะ จะได้โชคลาภจากผู้ชาย เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวคุณเองเนี่ยเพื่อนฝูงจะมองว่าคุณมีโชคมีลาภอยู่เรื่อยๆ คุณมีอะไรฟุกๆอยู่เรื่อยๆ ได้รับความรักความเมตตาจากหัวหน้าเจ้านายอยู่ตลอดเวลา แต่ถามว่าแล้วเพื่อนฝูงล่ะ เพื่อนฝูงคุณเป็นยังไง เพื่อนฝูงของคุณเนี่ยเป็นอะไรที่เอาใจยาก อารมณ์ร้อน หงุดหงิดง่าย หัวเสียใส่เราอยู่ตลอดเวลา คุยดีกับเขาเนี่ย เขาไม่ค่อยจะพูดดีกับเรา ถามอะไรนิดอะไรหน่อยก็จะตวาดเรา เพื่อนฝูงอาจจะเป็นคนที่เรียกว่าเขาอาจจะหมั่นไส้เราอยู่ก็ได้นะคะ อาจจะเรียกว่าอุ๊ยจะดีเกินหน้าเขาเกินไปหรือเปล่า แต่ว่าเราก็อย่าไปโต้กลับนะ เราทำเป็นเอาหูไปนาเอาตาไปไล่ มองไม่เห็นในสิ่งที่เขาทำใส่เราซะ มองข้ามๆไปว่า คิดซะว่าเราต้องมีดีเหนือเขา เขาถึงได้หมั่นไส้เรา แล้วมันก็จะทำให้เขาอะ บ้าตายไปเอง เอาง่ายๆ เขาก็จะบ้าตายไปเอง แต่ว่าเราจะได้ไม่เดือดร้อน เราจะได้ไม่ต้อง เขาเรียกว่า เราไม่ปะทะเนี่ย เขาก็ทำอะไรเราไม่ได้นะคะ คนรอบๆตัวเขาก็จะมองว่า เอ้ย เราก็นิ่งแล้วนี่ แต่คนเนี้ย หัวร้อนใส่เราเอง เราก็ชนะแล้วแหละ แค่นั้นนะคะ ทีนี้มาดูว่าเจ้านาย เจ้านายเป็นคนที่ ค่อนข้างที่จะหยุมหยิมสักนิดนึงนะแล้วก็เชื่อคนง่ายนะอาจที่จะ ถ้าเราทำอะไรที่ดีต่อเขาหรือเขารักเขาเมตตาเราอยู่เนี่ย เขาก็ยังคงความที่รู้สึกกับสิ่งที่ดีๆของเราอย่างเช่นว่าเราเป็นคนเก่งเราเป็นคนมีความสามารถเราเป็นคนที่เขามองแล้วว่าเรามีศักยภาพเหนือคนอื่นเนี่ยเขาก็ยังฝังใจกับสิ่งนี้แต่ถามว่ามีคนไปคอยยุแย่แล้วเขาคอยตามไหมมีนะมีคนไปคอยยุแย่เขาก็คอยตามไปแต่พอเขามามองอีกทีนึงเนี่ยเขาก็ยังเห็นความเก่งของคุณอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวคุณเองเนี่ยตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้หรอกมีคนคอยช่วยเหลือคอยอุปถัมภ์ค้ำชูอยู่แต่ว่าตัวคุณต้องรู้จักอ่อนน้อมถ่อมตนต้องรู้จักการที่เรียกว่า ทำตัวให้นิ่งๆทำตัวให้เหมือนกับว่าไม่รู้ร้อนไม่รู้หนาวกับสิ่งที่เข้ามากระทบกับเราแต่อย่าไปชนอย่าไปชนกับใครอย่าไปหัวร้อนใส่ใครแล้วพวกเขาเรียกว่าพวกที่คิดร้ายคิดไม่ดีกับเราเนี่ยเขาจะแพ้ภัยตัวเขาเองไปเองนะคะ ทีนี้ มาดูถึงว่าสำหรับใครที่มีธุรกิจส่วนตัวอยู่อยากรู้ว่า ลูกน้องบริวารคิดอย่างไรกับคุณจะอยู่กับเราได้นานไหมลูกน้องบริวารเนี่ยเขามองว่าคุณเป็นคนที่มีจิตใจเมตตาโอบอ้อมอารีนะคะรักลูกน้องเพราะฉะนั้นลูกน้องไม่ไปจากคุณได้ง่ายๆหรอกเขาคิดว่าเขาอยู่กับคุณเนี่ยเขาโชคดีแล้วนะคะเพราะฉะนั้นนะก็สบายใจได้ว่าลูกน้องไม่เข้าเข้าออกออกจริงๆแล้วลูกน้องแทบไม่อยากออกหรอกเนาะในภาวะอย่างเงี้ยไม่โดนไล่ออกก็บุญแล้วนะคะถ้าลูกน้องที่ดีเราก็เก็บไว้ถ้าลูกน้องคนไหนที่อู้ขี้เกียจเราก็ไล่ออกไปได้นะคะแต่ในที่นี้มองว่า ชาวราศีมิถุนถือว่าโชคดีได้ลูกน้องที่ดีนะคะมาดูถึงเรื่องความรักกันบ้างสำหรับชาวราศีมิถุนนะคะความรักของคนโสดคนโสดในที่นี้อย่าเพิ่งไปคิดมีใครเลย นะคะโสดต่อไปก่อนอย่าเพิ่งไปคิดมีใครเพราะว่ามีแต่คนเข้ามามีแต่คนที่ หงุดหงิดง่ายโมโหง่ายอารมณ์ร้อนใส่เราแล้วก็บางทีก็ไปเจอเอาคนเจ้าชู้อะนะคะไม่หยุดอยู่ที่เราคนเดียวทั้งๆที่เราก็ความคาดหวังของเรามีใครเข้ามาสักคนหนึ่งก็อยากที่จะได้คนที่ดีๆมาดูแลปกป้องเราแต่กลายเป็นว่าเขามีเสน่ห์เขาเจ้าชู้เพราะฉะนั้นมันก็เลยกลายเป็นว่าเขาไม่ได้หยุดอยู่ตรงเรา ดังนั้นตัวเราต่างหากที่ต้องเป็นฝ่ายที่ว่าหยุดอยู่กับงานหยุดอยู่กับตัวเราเองไปก่อนอย่าเพิ่งไปมองใครในช่วงเดือนมิถุนายนนี้นะคะเพราะว่าเข้ามาแล้วก็จะมาสร้างภาระสร้างปัญหาให้กับเรามาดูสำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วแต่งงานแล้วในที่นี้จะเป็นอย่างไร คนที่มีครอบครัวแล้วแต่งงานแล้วในที่นี้คู่ครองของคุณอาจจะเป็นคนค่อนข้างหยุมหยิมไปสักนิดนึง เก็บเล็กเก็บน้อยเอาทุกเม็ดเลยมาบ่นมาว่าเราอาจจะทำเรื่องเล็กให้มันเป็นเรื่องใหญ่แต่ถามว่ารักกันดีอยู่ไหมก็รักกันดีอยู่แต่ทีนี้บางทีตัวเราเองเนี่ยอาจจะมีภาวะเครียดๆจากการทำงานจากหลายๆสิ่งหลายๆอย่างถูกคนโน้นคนนี้กลั่นแกล้งกระทำมาบางทีเราไม่ได้พูดไม่ได้บอกเราก็อาจจะมีอารมณ์หงุดหงิด แล้วก็ไปลงกับคู่ครองของเราได้ มันก็เลยกลายเป็นว่า มันก็ต้องมีเรื่องกระทบกระทั่งกันบ้าง แต่ไม่ถึงขั้นที่จะต้องเลิกลากัน แต่บางทีคู่ครองไม่เข้าใจเรา ถ้าเราไม่พูดให้เขาฟังเนี่ย มันก็เลยจะกลายเป็นเราอาจจะน้อยเนื้อต่ำใจเกิดขึ้นได้ เพราะฉะนั้นมีอะไรปรึกษาหารือซึ่งกันและกันจะดีกว่านะคะ สำหรับชาวราศีมิถุนมาดูว่า สุขภาพกันบ้าง สุขภาพในที่นี้ให้ระวังเกี่ยวกับเรื่อง ที่หัวเนาะ ให้ระวังตรงหัวก็อาจจะมีการที่ของหล่นใส่หรือ อาจที่จะมีอะไรที่มากระแทกหัวเราทำให้เรามีเรื่องเลือดตกยางออกเกิดขึ้นได้นะ จากที่ตรงหัวนะ ปวดหัวบ่อยๆ ให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องเส้นเลือดที่สมองได้ด้วยนะ สำหรับชาวราศีมิถุน สำหรับใครที่อายุ 50 อัพไปแล้วที่คิดมากเครียดมาก จะส่งผลทำให้เส้นเลือดในสมองแตกตีบตันเกิดขึ้นได้นะคะ แล้วก็ ออฟฟิศซินโดรมให้ระวังเรื่องออฟฟิศซินโดรมการที่นั่งทำงาน กล้ามเนื้อแขนอ่อนแรง ไหล่ติดนะคะ แล้วก็เอวหลังสะโพกต้นขามีปัญหากับการที่เรียกว่าเรานั่งนานเกินไป พอลุกขึ้นมายืนแล้วมันจะเดินเหินลำบาก มันจะปวดนู่นตึงนี่ปวดหลัง แล้วมันก็จะเป็นการปวดแบบเรื้อรัง เพราะฉะนั้นต้องลุกขึ้นมาหัดออกกำลังกายบ้างเหวี่ยงแขนไปข้างหน้าข้างหลังนะคะถ้า2 ชั่วโมงลุกขึ้นเดินทีอย่าปล่อยให้อยู่ท่าเดิมนานๆมันจะไม่ดีสำหรับใครที่เคยเป็นโรคกระเพาะอยู่มีเกณฑ์ของการเป็นโรคกระเพาะแล้วจะเป็นรุนแรงขึ้นมาได้จากการที่เรียกว่ากินอาหารไม่เป็นเวลาหรือความเครียดหรือการเครียดลงกระเพาะแล้วส่งผลทำให้คุณเป็นกรดไหลย้อนได้ด้วยนะคะสำหรับชาวราศีมิถุนก็ให้ระมัดระวังเรื่องกรดไหลย้อนด้วยนะคะทีนี้สำหรับชาวราศีมิถุนเองถ้าอายุ 50 อัพไปแล้วเนี่ยไปตรวจสักนิดนึงนะคะเส้นเลือดที่หัวใจนะมีเกณฑ์ของการเป็นโรคหัวใจไขมันอุดตันเส้นเลือดหรือว่าเส้นเลือดตีบเส้นเลือดตันเกิดขึ้นแล้วทำให้ส่งผลทำให้หัวใจเราทำงานมากทำงานหนักมันก็ต้องไปดูว่ามันจะเป็นหัวใจเกี่ยวกับหัวใจแบบไหนนะคะก็ต้องแล้วแต่คนต้องไปตรวจดูแต่ก็มีเกณฑ์และมีอาการของการที่จะเป็นโรคหัวใจเกิดขึ้น การกั้นปัสสาวะนานๆก็ต้องระวังนะระวังการเป็นกระเพาะปัสสาวะอักเสบหรือเป็นนิ่วในถุงน้ำดีเป็นนิ่วในกระเพาะปัสสาวะเกิดขึ้นได้นะคะจากการที่กั้นปัสสาวะนานๆแล้วตะกอนความสกปรกมันก็เลยไปตกตะกอนอยู่ที่บางทีก็เป็นที่กรวยไตบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะต้องระวังนะคะสำหรับ ผู้หญิงก็ให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องมดลูกรังไข่ผู้ชายก็ระวังเรื่องต่อมลูกหมากต่อมลูกหมากอักเสบต่อมลูกหมากโตนะคะ แล้วก็ระวังเกี่ยวกับเรื่องหัวเข่านะคะ หัวเข่า สำหรับบางคนนะ อาจที่จะข้อเข่าเสื่อม หรือบางคนมีเกณฑ์ของการไปผ่าตัดหัวเข่าได้ด้วย หรือว่าเดินแล้วปวดมาก หรือบางทีเนี่ยไม่ต้องเดินหรอกนอนอยู่เฉยๆเนี่ยมันปวดนะมันเป็นอาการของข้อเข่าเสื่อม นั่งอยู่เฉยๆนอนอยู่เฉยๆเนี่ย มันปวดมากเลยบางทีทำให้เรานอนไม่หลับได้ด้วยนะสำหรับชาวราศีมิถุนนะคะ ระวังการเป็นตะคริวที่น่องนะคะนอกนั้นแล้วเอาพูดจริงๆโรคที่แรงๆจริงๆเนี่ยก็ระวังเรื่องโรคกระเพาะกับโรคหัวใจอ้ออีกเรื่องนึงก็คือความดันด้วยนะคะมีเกณฑ์ของการเป็นความดันสูงได้ด้วยเพราะว่าเส้นเลือดมันอาจจะมีการตีบการตันที่อย่างที่บอกอะระวังเส้นเลือดในสมองนะคะมันมีโอกาสแตกตีบตันเกิดขึ้นได้ด้วยสำหรับชาวราศีมิถุนคนที่อายุ50อัพแล้วนะ มาดูถึงเรื่อง สำหรับวัยรุ่นวัยเรียนอยากจะรู้ว่าจะได้มหาลัยในฝันได้คณะที่ชอบไหมมหาลัยในฝันเนี่ยมันขึ้นอยู่กับความประพฤติของคุณนะแต่ในที่นี้มองว่าในช่วงนี้อาจที่จะ สำหรับบางคนนะไม่ได้หมายถึงทุกคนไป จะมีปัญหาเรื่องการเงินเกิดขึ้นทำให้คุณอาจที่จะต้องมีการเรียนล่าช้าออกไปหรือว่าปีการศึกษานี้อาจจะไม่ได้เรียนผู้ปกครองอาจจะไม่ไหวหรือคุณพ่อคุณแม่อาจจะส่งไม่ไหวต้องมีการยืดออกไปแต่สมัยนี้เขามีการกู้ใช่ไหมมีการกู้เพื่อเป็นทุนการศึกษา ก็ มันอาจที่จะถามว่าไปกู้ได้ไหมก็กู้ได้นะแต่มันก็จะทำให้ตัวคุณเองเนี่ยมีภาวะของการที่กังวลเรื่องเงินนะคะมีการกังวลเรื่องเงินทองเกิดขึ้นแต่ถามว่าจะได้มหาลัยในฝันมันไม่ได้ได้มหาลัยในฝันเลยทีเดียวอาจจะได้ลองลงมานะคะคณะที่ชอบมันก็ขึ้นอยู่กับว่าใน4อันดับเนี่ยมันอาจจะไม่ได้อันดับที่1อันอาจจะเป็นอันดับที่รองลงมาด้วยเช่นกันสำหรับชาวราศีมิถุนนะแต่สำหรับบางคนที่ไม่อยากจะไปกู้หนี้ยืมสินพอจบแล้วต้องไปใช้หนี้เขาก็เป็นการที่เรียกว่าต้องรอเลยไปอีกสักปีการศึกษาหนึ่งต้อง drop ตัวเองไว้ก่อนเพราะว่า ไปไม่ไหวไปไม่รอด แต่ถ้าอยากจะเรียนจริงๆก็ต้องมีการกู้เกิดขึ้น มาดูถึงว่า คนทั่วไปเขามองคุณหรือคนรอบๆตัวคุณเขามองว่าคุณเป็นคนนิสัยยังไงเขามองว่าคุณเป็นคนหัวร้อนหงุดหงิดง่ายโมโหง่ายเอาแต่ใจตัวเองไม่ฟังใครเชื่อมั่นตัวเองสูงใครพูดอะไรไปไม่รับฟังทั้งนั้นมีความคิดว่าตัวเองเนี่ยเก่งแล้วก็บางทีเนี่ยจะแสดงท่าทางฟึดฟัดบางทีไม่ได้พูดไม่พูดออกมาจากคำพูดคุณก็แสดงหน้าตาออกมาให้คนเห็นด้วยว่าอันเนี้ยคุณไม่พอใจละตาจะออกหน้าจะออกทันทีเพราะฉะนั้นนะเก็บอารมณ์เก็บอาการให้เป็นจะดีกว่าด้วยนะคะเพราะเขาจะมองว่าคุณเป็นคน โมโหง่ายหงุดหงิดง่ายเกินไปแล้วมันเป็นส่งผลทำให้ศัตรูที่เขาหมั่นไส้คุณอยู่เนี่ยเขาจะยั่วยุคุณตรงนี้ได้ว่าเขาจะยั่วคุณได้สำเร็จหรือไม่สำเร็จเนี่ยเขาดูที่หน้าตาคุณว่าถ้าหน้าตาคุณอาจจะทำท่าทางเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเหมือนเฉยๆแต่ตาคุณหน้าคุณมันออกเพราะฉะนั้นอันเนี้ยมันก็จะส่งผลทำให้คุณเสียเปรียบเขาได้ด้วยเช่นกันเพราะฉะนั้นไม่พอใจก็ห้ามแช่งใครด้วยนะอย่าลืม มาดูถึงว่าสำหรับบางคนอยากรู้แล้วธุรกิจที่ทำอยู่ล่ะปีนี้เดือนนี้จะเป็นยังไงจะมีผลกำไรขาดทุนมากน้อยแค่ไหนในช่วงเดือนนี้ต้องอดทนหน่อยอย่าใจร้อนกับมันนะคะอย่าใจร้อนกับมันว่าโอ้ยอยากจะได้เหมือนอย่างที่เคยได้ผ่านมา ในช่วงเดือนนี้ขอให้ข้ามผ่านไปได้ก็บุญแล้วนะคะแล้วก็อย่าใจร้อนด้วยการที่เรียกว่า ถ้ามันไม่ดีเลิกเลยดีไหมก็อย่าพึ่งเพราะว่ามันไม่ดีมันก็ไม่ดีเหมือนกันหมดประคองตัวไปได้ประคองตัวไปก่อนนะคะอย่าพึ่งใจร้อนที่จะรีบทิ้งขว้างในสิ่งที่ตัวเองทำเพราะว่าถ้าเราอดทนข้ามผ่านในช่วงเดือนมิถุนาไปได้กรกฎามาดามมองว่าน่าที่จะดีขึ้นแล้วเมื่อวัคซีนฉีดกันไปแล้วเนี่ย คนที่จะกล้าออกมาทำงานที่จะกล้ามาเดินเฉิดฉายกันมันก็จะมีเยอะขึ้นในตอนนี้ทุกคนไม่ค่อยกล้ายังกลัวอยู่รอวัคซีนอย่างเดียวเลยนะคะมาดูถึงเรื่องโชคลาภสำหรับชาวราศีมิถุนไม่ต้องไปเสี่ยงโชคไม่มีโชคลาภนะคะไม่มีโชคลาภใดๆทั้งสิ้นไม่ว่าจะโชคลาภเกี่ยวกับลาภลอยไม่ว่าจะเกี่ยวกับเรื่องงานหรือเกี่ยวกับได้รับความรักความเมตตาให้โดยเสน่หาไม่มีเลยนะมันจะต้องได้มาจากน้ำพักน้ำแรงของตัวเองในช่วงนี้นะคะเรียกว่าเหนื่อยถึงจะได้เพราะว่าในช่วงนี้มันเหมือนกับว่าคนมองไม่ค่อยเห็นคุณค่าของเราเท่าไหร่นักเพราะนั้นเราต้องพยายามสร้างคุณค่าในตัวเราให้คนมองเห็นให้เยอะขึ้นหรือบางทีอาจจะมีคนไปใส่ร้ายป้ายสีเราทำให้เรา drop ลงไปก็ว่าได้แต่ในที่เนี้ยถ้าเรื่องโชคลาภแล้วเนี่ย ยังไม่มีจริงๆถ้าจะมีเนี่ยก็อาจที่จะต้องขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์น่าจะเป็นเรื่องงานมากกว่าที่จะได้ลาภลอยนะคะ มาดูถึงเรื่องอุบัติเหตุจะมีไหมอุบัติเหตุไม่มีนะคะแต่อาจจะมีอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆจากว่าของหล่นใส่หรือโดนอะไรเกี่ยวหรือว่าหัวอาจที่จะหัวแตกหัวโนอะไรเกิดขึ้นได้เท่านั้นเองนะคะแต่อุบัติเหตุจากยวดยานพาหนะไม่มีนะคะ ศัตรูลับๆศัตรูเปิดเผยจะมีไหมศัตรูเปิดเผยก็มีแต่ศัตรูลับๆไม่มีนะคะศัตรูเปิดเผยในที่นี้เขาก็จ้องจับผิดเรานั่นแหละเขาก็อยากจะคอยทำร้ายคุณอยู่ตลอดเวลาเพียงแต่ว่าตัวคุณเองต้องรู้จักที่จะ เอาทำใจให้เป็นอุเบกขาอย่าไปเป็นไปตามอารมณ์เขาอย่าหัวร้อนง่ายอย่าชนกับเขาง่ายๆถ้าคุณไม่ชนคุณนิ่งเขาทำอะไรคุณไม่ได้แน่นอนนะคะสำหรับชาวราศีมิถุนบอกได้เลยว่าคุณต้องนิ่งถึงจะชนะถ้าคุณคิดจะชนมันก็กลายเป็นว่าผิดด้วยกันทั้งคู่สู้เราไม่ผิดดีกว่าไหมนะคะก็จบคำพยากรณ์สำหรับชาวราศีมิถุนแล้วค่ะพบกับมาดามได้ใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ